ถามเรื่องประจำเดือนไม่ปกติมีลิ่มเลือดผสมออกมาทุกครั้ง
ความจริงแล้วผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เลือดประจำเดือนออกมาเนี่ยนะครับที่เขาออกมาไหลสบายๆเนี่ยเพื่อให้มันมีการไหลสะดวกนะครับปกติแล้วเลือดเวลาออกมาต้องแข็งตัวไปลิ่มเลือดถูกไหมครับแต่ในประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยมันจะมีสารบางชนิดช่วยให้ลิ่มเลือดพวกนั้นเนี่ยละลายตัวได้ง่ายเพราะฉะนั้นเลือดประจำเดือนจะออกมาเหมือนเมือกๆนึกออกไหมฮะเมือกๆปนๆเลือด
ค่ะ
แต่ในบางรายนะครับซึ่งเป็นคนที่เลือดแข็งตัวได้ง่ายมันก็จะมีลิ่มเลือดปนออกมาบ้างหรือบางคนที่ประจำเดือนออกมามากจนไอสารตัวนั้นมันช่วยเหลือให้ละลายไม่ได้ก็อาจจะมีลิ่มเลือดปนออกมาบ้างถ้าไม่ได้ออกมากจนผิดสังเกตก็ไม่เป็นอะไรครับ
โดยปกติแล้วผู้หญิงที่มีประจำเดือนคือโดยถามเพื่อความรู้ของผมเองนะฮะ
ครับ
ปกติจะออกมาเป็นลิ่มหรือไม่เป็นลิ่มครับคุณหมอ
ไม่เป็นลิ่มครับ
ไม่เป็นลิ่ม
ครับ
ในกรณีที่เป็นลิ่ม
ก็เนี่ยครับเป็นคำตอบ2อย่างขั้นที่1นะครับเพราะว่า การแข็งตัวของเลือดค่อนข้างจะดีเกินไปนะแต่น้อยส่วนใหญ่จะเป็นเพราะว่ามันออกเยอะจนกระทั่งนะครับไอ้ส่วนช่วยละลายมันช่วยไม่ไหวมันก็เลยออกมาเป็นก้อนๆนะครับทีนี้เราต้องกังวลเรื่องอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องกังวลที่1เยื่อบุโพรงมดลูกเราอาจจะหนาเกินไปเพราะเลือดประจำเดือนที่ออกมานี่ก็คือเกิดเนื่องจากเยื่อบุโพรงมดลูกที่หลุดลอกตัวออกมาทุกเดือนทุกเดือนเป็นเลือดประจำเดือนใช่ไหมครับนะครับที่2เป็นไปได้ไหมที่ภายในโพรงมดลูกเนี่ยไอ้เยื่อบุโพรงมดลูกนั้นมันมีติ่งเนื้อยืดออกไป มันมีติ่งเนื้อภาษาแพทย์เราเรียกว่า endometrial polyp นะครับเป็นติ่งเนี่ยเหมือนกับเรียบๆอย่างเงี้ยแล้วมีติ่งอะไรยื่นโผล่ไปอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลามันออกมาเลือดมันก็ออกมาเยอะขึ้นนะครับและอย่างที่3มดลูกเราบีบตัวไม่ค่อยแรงไหมหรือเปล่าทำให้เลือดมันออกมามากขึ้นมันก็เลยบางส่วนเนี่ยนะครับไม่สามารถละลายได้นะครับ
ค่ะ
หรือครับถ้าเกิดคนอายุมากขึ้นนี่เราตอบช่วงวัยรุ่นเราก็ตอบแค่ตะกี้นะครับตัดตอนเพราะว่าคนดูรายการเราบางทีก็มีมากกว่าวัยรุ่นใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่อาวุโสขึ้นนะครับก็ต้องระวังต่อว่าเป็นเนื้องอกมดลูกอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เป็นแผลปากมดลูกอยู่หรือเปล่า นะครับอันนั้นอาจจะมีผลตามมาได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดกังวลใจเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับสิ่งที่กังวลใจมากๆนะครับก็คือถ้าเป็นต่อเนื่องกันอยู่ทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้แล้วเนี่ยกลัวว่าภายในจะมีเนื้องอกหรือว่าภายในจะมีไอ้พวกเนื้อเยื่ออะไรติ่งๆทั้งหลายเนี่ยไปให้คุณหมอตรวจเช็คอัลตราซาวด์ได้นะครับผู้หญิงสาวๆโสดๆน้องวัยรุ่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโดนตรวจภายในครับเราตรวจอัลตราซาวด์ผ่านทางหน้าท้องได้ครับคุณฮัทนะตรวจแล้วเห็นภาพมดลูกเลยเราก็จะรู้ว่ามดลูกเราปกตินะเยื่อบุโพรงลูกเราหนาตัวปกตินะไม่มีเนื้องอกไม่มีถุงน้ำเอาเป็นอันสบายใจไปเปราะหนึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับและถ้าประจำเดือนยังออกมากแบบนั้นเราค่อยมาพิจารณาดูว่าเป็นเพราะว่าฮอร์โมนมันไม่สมดุลนะไหมนะครับส่วนใหญ่แล้วทำไมวัยรุ่นถึงฮอร์โมนไม่สมดุลทราบไหมครับ
เพราะอะไรครับ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้นอนดึกครับ
อ๋อ
นะครับนอนดึกตื่นเช้าท่องหนังสือหนักเครียดเรียนแข่งกันทานอาหารไม่เป็นเวลาทานอาหารไม่ครบถ้วนมันทำให้เกิดภาวะที่เรียกภาวะเครียดภาวะเครียดทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจพอซ้ำเข้าไปด้วยเนี่ยระบบฮอร์โมนที่ควบคุมการตกไข่เพี้ยนไปเลย
อืม อืม
พอเพี้ยนไปเลยการตกไข่ก็ไม่สมดุลเมื่อการตกไข่ไม่สมดุลระบบฮอร์โมนเพศหญิงที่เกิดขึ้นจากการตกไข่ที่ไม่สมดุล
ครับ
ก็ทำให้ประจำเดือนมันเพี้ยนไปแบบนี้
อ๋
ออกกำลังกายให้ดีรับประทานอาหารให้ถูกส่วนรักษาสุขภาพตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขียนมาให้อ่านทั้งหลายนั่นนะครับที่มี 10 อย่าง
ครับ
12 อย่างเนี่ยก็กลับมาเหมือนเดิม
จริงๆในวัยรุ่นนี่การมีลิ่มเลือดที่จะเป็นแบบผิดปกตินี่พบบ่อยไหมคะอาจารย์
ไม่ค่อยบ่อยละครับ
ไม่ค่อยบ่อยจริงก็น่าจะเป็นลิ่มเลือดที่อาจจะพบได้
ไม่ค่อยบ่อย ครับ ได้ครับ
ตามปกติที่อาจารย์อธิบาย
ครับ ครับ
นะคะ
เกี่ยวกับอะไรที่เราดื่มกินเข้าไปหรือเปล่าฮะบางคนบอกดื่มน้ำเย็นมากๆเลือดเป็นลิ่ม
บางคนก็บอกกินน้ำมะพร้าวมันจะเป็นเพราะมันมีฮอร์โมนนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้กินไก่กินอะไรต่างๆก็ผสมฮอร์โมนเข้าไปมันไม่มากถึงขนาดนั้นที่จะทำให้เป็นขนาดนี้นะครับหรือว่าบางคนเวลามีประจำเดือนทานน้ำเย็นเข้าไปนะเนี่ยจะออกมาเป็นลิ่มเลือดจะเป็นโน้นเป็นนี้ที่จริงแล้วก็คือในช่วงเวลามีประจำเดือนเนี่ยผู้หญิงจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าปกติ
อ่า ฮะ ครับ อ๋อไม่ขนาด ครับ
บางคนมีรู้สึกตัวลุมๆเหมือนเป็นไข้เลยเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่โบราณเนี่ยเขาเรียกภูมิปัญญาคนโบราณ
ครับ
ก็ไม่อยากจะให้เย็นไปกระทบร้อนเดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นอะไรก็แค่นั้นเอง
เข้าใจแล้ว